คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 24 นะครับ วันนี้เรามาถึงหนังสือสุภาษิตบทที่ 11 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ในข้อ 1 กษัตริย์โซโลมอนก็เน้นเรื่องความซื่อสัตย์กับความคดโกงนะครับ เขากล่าวว่าตาชูเทียมเท็จเป็นสิ่งที่พระเจ้า ทรงรังเกียจ แต่ลูกตุ้มที่เที่ยงธรรมก็เป็นที่พอพระทัย และในข้อ 3 โซโลมอนก็กล่าวว่าความสัตย์สุจริตนำทางคนเที่ยงธรรม ส่วนความปิ้นป้อนคดโกงทำให้คนไม่ซื่อสัตย์พลิกคว่ำในข้อ 6 ก็กล่าวว่าความชอบธรรมของคนซื่อสัตย์เที่ยงตรง จะช่วยกอบกู้เขา ส่วนคนไม่ซื่อสัตย์จะติดกับดักเพราะความปรารถนาชั่วอย่างเห็นแก่ตัวของเขาเอง ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ ความซื่อสัตย์ในชีวิตประจำวันจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะครับ ในการที่จะเป็นคนปลิ้นปล้อนคดโกงไม่ซื่อสัตย์มันก็จะนำมาซึ่งความหายนะ ตรงนี้กษัตริย์โซโลมอนกำลังเปรียบเทียบระหว่างคนซื่อสัตย์กับคนไม่ซื่อสัตย์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมรู้สึกแตะใจกับคำว่าปลิ้นปล้อนคดโกงไม่ซื่อสัตย์ ผมจึงหยุดที่คำนี้แล้วก็นำมาใคร่ครวญอธิษฐานขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เหตุใดมนุษย์เราบางคนจึงมีนิสัยปลิ้นปล้อนคดโกงไม่ซื่อสัตย์สาเหตุเกิดจากอะไรที่ทำให้เขาเป็นคนที่เป็นเหมือนตาชั่งที่ไม่เที่ยงตรง ดังที่โซโลมอนกล่าวเปรียบเทียบไว้ และมันก็ทำให้ชีวิตเขาพินาศ พี่น้องที่รักผมก็อธิษฐานถามพระวิญญาณแล้วก็นั่งนิ่งอยู่ชั่วขณะ สักพักหนึ่งผมก็ ลุกไปชงกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับมาดื่ม ผมชอบดื่มกาแฟในขณะที่เฝ้าเดี่ยวแล้วก็ค่อยๆจิบกาแฟหอมกลุ่น คิดใคร่ครวญกลับไปกลับมาและรอคอยความคิดที่มาจากพระเจ้าผุดขึ้นมาในใจ พี่น้องครับถ้าคุณลองหยุดนิ่งและฝึกสังเกตตัวเองว่า มีความคิดอะไรผุดขึ้นมาในใจคุณบ้าง ในขณะที่เฝ้าเดี่ยวนะครับโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิดนะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆคุณก็จะเริ่มว่องไวต่อเสียงในใจของคุณนะครับ ความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจนี้เองมันก็คือเสียงในใจนะครับมันจะมีทั้งคิดบวกและคิดลบ สำหรับความคิดลบๆมันก็มักจะมาจากมารซาตานหรือมาจากเนื้อหนังของตัวคุณเอง ส่วนความคิดเชิงบวกมักจะมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พระองค์จะทำให้คุณปิ๊งแวบ คือการปิ๊งแวบนี้มันก็มีทั้งด้านบวกด้านลบนะครับมารซาตานทำให้คนปิ๊งแวบไอเดียความคิดในการทำความบาปความชั่ว แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้คนปิ๊งแวบไอเดียความคิดดีๆซึ่งมาจากถ้อยคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ เรียกว่าเรม่าไงล่ะครับ และเรม่าก็คืออาหารฝ่ายวิญญาณที่เป็นประโยชน์มากในการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณให้เติบโตขึ้นในความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ ดังนั้นพี่น้องครับการเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำต่อเนื่องจะทำให้คนว่องไวมากขึ้นในการฟังเสียงที่เป็นความคิดผุดขึ้นมาในใจ มันผุดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติคุณไม่ได้ตั้งใจจะคิดนะครับ และ ถ้าคุณว่องไวในการสังเกตคุณจะแยกแยะได้นะครับว่าความคิดใดมาจากพระเจ้าความคิดใดมาจากมารซาตานหรือมาจากเนื้อหนังตัวตนเก่าของคุณเอง เมื่อคุณไวต่อเสียงของพระองค์แล้ว ก็คือความคิดที่ผุดขึ้นมาเองในใจนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือให้คุณปรับชีวิตคุณให้ดำเนินไปตามเสียงหรือที่เป็นความคิดที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แบบนี้ เรียกว่าการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณดังที่ท่านเปาโลสอนไว้นั่นเองไงล่ะครับ มันก็เป็นเรื่องง่ายๆมันไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนไม่ต้องมีของประทานพิเศษอะไรใครๆก็ทำได้นะครับ ก็แค่คุณจดจ่อใช้เวลาฝึกที่จะดักจับความคิดที่ผุดขึ้นมาเองในใจทำไปบ่อยๆเรื่อยๆทุกๆวันคุณก็จะคุ้นเคยกับเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แบบที่พระเยซูกล่าวว่าแกะของเราย่อมคุ้นเคยกับเสียงของเรานั่นเองไงล่ะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำอยู่แล้วและฝึกฟังพระสุรเสียงตามเทคนิควิธีที่ผมกล่าวมาหรืออย่างน้อยๆคนติดตาม ซีรีส์เฝ้าเดี่ยวของผมในช่องนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันพร้อมอธิษฐานใคร่ครวญตามไปด้วย ถ้าคุณเป็นแบบนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีเพราะว่าคุณก็จะได้รับเรม่าพิเศษเป็นเครื่องนำทางชีวิตให้คุณก้าวไปในเส้นทางแห่งการอวยพรจากพระเจ้านะครับคุณจะได้รับสติปัญญาจากสวรรค์ซึ่งก็จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะครับ หลังจากที่ผมดื่มกาแฟหมดถ้วยผมก็ได้รับคำตอบที่เป็นเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มากมายหลายประการเลยนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำไมบางคนก็ยังเป็นคนปลิ้นปล้อนคดโกงไม่ซื่อสัตย์ดังนี้ครับ ประการแรก สาเหตุที่บางคนไม่ซื่อสัตย์ก็เป็นเพราะเขายากจนขัดสนมากๆนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญซึ่งเป็นต้นเหตุของอาชญากรรมมิจฉาชีพในทุกยุคทุกสมัย คือว่าเมื่อคนเราไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินในขณะที่ท้องหิวโหย เขาก็เริ่มคิดชั่วแล้วก็ทำบาปหลากหลายวิธีนะครับ ตัวอย่างเช่น ก็อาจจะแอบลักขโมยเงินคนอื่นเวลาคนอื่นเขาเผลอ หรืออาจจะพูดโกหกคดโกงคนอื่นเพื่อให้ได้เงินมาซื้อข้าวกิน ส่วนคนที่พูดโกหกหลอกลวงคนอื่นไม่เก่งก็อาจจะใช้วิธีปล้นชิงเอาเลย โดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำผู้คนก็เป็นหนี้กันทั่วเมืองในขณะนี้นะครับ ก็มีคนตกงานมากมายธุรกิจก็ปิดกิจการกันทุกๆวัน ในภาวะแบบนี้นะครับก็ยิ่งมีมิจฉาชีพเยอะ ผมเองก็เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหรือไลน์มาหลอกเงินเป็นประจำแทบทุกวัน ดังนั้น ความยากจนมันจึงเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงนำถ้าคุณไม่ได้ขอสติปัญญาจากพระเจ้าคุณก็มีโอกาสจะโดนหลอกได้ง่ายๆนะครับ แต่พี่น้องครับอย่างไรก็ตาม ความยากจนจะเอามาเป็นข้ออ้างที่จะทำบาปคดโกงเบียดเบียนคนอื่นนั้นไม่ได้นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงท่านยากอบกล่าวไว้ในบทที่4ข้อ2ที่ว่า สาเหตุที่พวกท่านไม่มี ก็เพราะพวกท่านไม่ได้ขอต่อพระเจ้า พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่ายากอบพูดประโยคนี้กับใคร เขาไม่ได้พูดกับชาวโลกทั่วไปนะครับแต่เขากำลังพูดกับคริสเตียนในเยรูซาเล็ม คือมีคริสเตียนมากมายก็ยังยากจนขัดสน และไม่มี อะไรจะกิน แล้วก็ปลิ้นปล้อนหลอกลวงคนอื่น ก็เพราะเขาไม่ได้อธิษฐานขอต่อพระเจ้านะครับ ยากอบก็ได้บอกสาเหตุไว้ดังนี้ ดังนั้น จะใช้ความยากจนขัดสนเป็นข้อแก้ตัวในการทำบาปเบียดเบียนคนอื่นนั้นมันไม่ได้เลยนะครับเพราะอะไร ก็เพราะเราสามารถที่จะอธิษฐานขอต่อพระเจ้าได้ พระเจ้าจะประทานโอกาสให้คนมีเงินมี อาชีพในการที่จะได้เงินมากินข้าวเลี้ยงชีพคนนะครับ ซึ่งพระเจ้าไม่ได้ส่งเงินให้ล่องลอยจากท้องฟ้าลงมาอยู่ต่อหน้าคุณแต่พระองค์ใช้วิธีประทานโอกาสให้คุณมีงานมีเงินเลี้ยงชีพ และถ้าคุณขยันขันแข็งทำงานคุณก็จะไม่อดตายแน่นอน จริงอยู่ที่ความยากจนขัดสนเป็นตัวการที่ผลักดันให้ทำบาปในการโกหกหลอกลวงคนอื่นแต่ว่าถ้าเรามีความเชื่อมีความศรัทธาในพระเจ้าอย่างจริงจัง เราก็ควร อธิษฐานขอต่อพระเจ้าแล้วก็ไว้วางใจว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูโดยเราไม่จำเป็นจะต้องไปคดโกงหลอกลวงใครนะครับ และถ้าเราเห็นคนยากจนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเราก็ควรนำเขามาหาพระองค์มารับพระคุณความรักจากพระองค์นะครับ แต่ก็มีหลายๆคนที่อธิษฐานขอแล้วก็บ่นว่าไม่ได้ นั่น บางทีคุณไม่รู้ว่าพระเจ้าได้ส่งโอกาสมาให้คุณแล้ว หรือส่งมาแล้วแต่คุณไม่มีสติปัญญาที่จะคว้าโอกาสนั้น หรือคุณเกียจค้านก็อาจเป็นได้นะครับเพราะว่ากษัตริย์โซโลมอนก็กล่าวไว้ว่า 1. คุณจะต้องขอสติปัญญานะครับ 2. คุณจะต้องขยันขันแข็งและ 3. คุณจะต้องดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นคนชอบธรรมนะครับแล้วคุณก็จะไม่อดตายแน่นอน ผมเองพระเจ้าก็ได้ทรงนำให้ไปเห็นความยากจนในชนบทไทยหลายๆชุมชนนะครับ และก็ทำให้ผมมีภาระใจที่อยากจะช่วย ให้พระเจ้าใช้ไปแก้ไขปัญหาความยากจนพร้อมกับนำข่าวประเสริฐไปถึงทุกๆหมู่บ้าน ผมจึงได้ก่อตั้งกิจการเพื่อสังคมที่ชื่อไทยโลคอลี่ขึ้นเพื่อจะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรรากหญ้าในชนบท พร้อมๆไปกับก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle เพื่อจะตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านใน 80,000 ชุมชนทั่วไทยนะครับ นี่ก็เป็นนิมิตและเป็นการทรงเรียกที่พระเจ้ากำลังใช้ผมเข้าไปช่วยแก้ปัญหาทั้งด้านกายภาพและด้านจิตวิญญาณของพี่น้องชาวไทยในชนบท มันก็ค่อยๆคืบหน้าไปช้าๆไม่ รวดเร็วนะครับนิมิตและการทรงเรียกของพระเจ้าก็ คลุกรุ่นอยู่ในจิตใจของผมตลอดเวลา แต่ผมก็ขับเคลื่อนตัวเองไปตามการจัดเตรียมและการทรงนำของพระองค์นะครับ คือความยากจน มันเป็นเครื่องมือที่มารซาตานใช้มาเพื่อที่จะผลักดันให้มนุษย์เราทำบาป แต่ถ้าเรานำเขามาหาพระเจ้าได้ และสอนให้เขาอธิษฐานทูลขอสิ่งจำเป็นต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาวางใจ เขาก็จะได้รับความช่วยเหลือจากสวรรค์ หายจากความยากจน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำบาปด้วยการไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงใครอีกต่อไปนะครับ สาเหตุประการที่2ที่มนุษย์เรา ปลิ้นปล้อนหลอกลวงไม่ซื่อสัตย์ก็คือความโลภนะครับ พี่น้องที่รักความโลภนี้แตกต่างจากความยากจนนะครับ เพราะว่าความยากจนหิวโหยถูกบีบบังคับให้จะต้องทำบาปเพราะว่าไม่รู้จักที่จะขอต่อพระเจ้านะครับ แต่ว่าความโลภ มันไม่ได้ถูกบีบบังคับกดดันด้วยปัญหานะครับ ไม่ได้ ปัญหาความขัดสนขาดแคลนไม่ได้เป็นตัวบีบบังคับให้ทำ แต่ความโลภมันเกิดจากความไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่นบางคนก็มีงานมีการทำมีข้าวกินอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้อยากมีมากขึ้นในสิ่งที่ตนไม่มี อาจจะเพราะเห็นคนอื่นมีกัน หรืออาจเพราะอยากสุขสบายรวยเร็ว ความโลภทำให้เกิดกิเลสแผดเผาในใจ และเกิดความคิดชั่วๆวางแผนที่จะคดโกงเบียดเบียนคนอื่นอย่างเห็นแก่ตัว ถ้าโลภในทรัพย์สินเงินทองก็จะโกหกหลอกลวงในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับ ถ้าโลภในสามีภรรยาคนอื่น ก็จะโกหกหลอกลวงคบชู้ ซึ่งมันก็คือความไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่นั่นเอง ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงท่านยากอบกล่าวไว้ในบทที่4ข้อ3ว่า พวกท่านขอและไม่ได้รับ เพราะขอผิดหวังจะเอาไปสนองกิเลสตัณหาชั่วของพวกท่าน เห็นไหมครับพี่น้องคริสเตียนเราบางคนขอแล้วไม่ได้รับก็เพราะเขาขอผิด มีแรงจูงใจที่ผิดนะครับ ขอเพื่อสนองกิเลสตัณหาความโลภมากของตนเอง คือแรงจูงใจในการอธิษฐานนั้นมันไม่บริสุทธิ์มันไม่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แต่คุณอยากได้รถเก๋ง หรือคุณมีรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าแต่คุณอยากได้รถเบนซ์ แล้วคุณก็เอาความอยากนี้มาอธิษฐานขอต่อพระเจ้า ปัญหาก็คือคุณก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณไม่พอใจสิ่งที่มีอยู่ แบบนี้เรียกว่าโลภมากครับ คือมีความต้องการเกินไปกว่าความจำเป็นในขณะนั้น และ เมื่อขอพระเจ้าแล้วไม่ได้ แต่ความโลภมันยังไม่หายไป จึงพ่ายแพ้การทดลองยั่วยุให้ทำบาปด้วยการคดโกงหลอกลวงคนอื่น นี่แหละจึงเป็นสาเหตุของความไม่ซื่อสัตย์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ ตรงนี้ก็ต้องสมดุลนะครับ มันไม่ใช่ว่า คุณจะมีรถเก๋งหรือคุณจะมีรถเบนซ์ไม่ได้ หรือคุณจะมีบ้านหลังใหญ่โตไม่ได้ แต่ว่าท่านยากอบกำลังหมายถึงการขอในสิ่งที่เกินความจำเป็นในขณะนั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีชีวิตประจำวันที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้รถเก๋ง คือก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำธุระใกล้ๆบ้านก็โอเคแล้ว นานๆครั้งจะต้องเดินทางไปไกลๆ ก็ใช้บริการแท็กซี่ได้ แบบนี้คือยังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน ที่จะให้คุณมีรถเก๋งนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีอาชีพเป็นเซลล์ หรือทำธุรกิจที่จะต้องเดินทางไปติดต่อผู้คนมากมาย หรือคุณจะต้อง ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องถ้าคุณเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลา คุณก็ สามารถที่จะขอได้นะครับ ขอด้วยแรงจูงใจที่ไม่ได้มาจากความโลภมาก พระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานโดยส่งรถเก๋งมาให้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้รับก็อาจจะเป็นเพราะพระเจ้าต้องการจำกัดขอบเขตการเดินทางของคุณ เพื่อให้คุณบริหารเวลาเอาเวลามาใช้ในการใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นสักระยะหนึ่งก่อน ให้มีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ก่อน ก็อาจจะเป็นได้นะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าคุณอยู่ในจุดที่จำเป็นจะต้องมีเครดิตในการติดต่อกับผู้คนในวงสังคมชั้นสูง พระเจ้าก็อาจประทานรถเบนซ์ให้คุณ เพื่อคุณจะได้เป็นที่เชื่อถือของคนในสังคมไฮโซ เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ไม่ใช่เพราะตอบสนองกิเลสความโลภของคุณ ดังนั้นเวลาอธิษฐานขอสิ่งใด เราต้องสังเกตแรงจูงใจในการทูลขอของเราด้วยนะครับ ถ้าเรามีแรงจูงใจถูกต้อง ก็ขอให้คุณเชื่อและวางใจว่าจะได้รับแน่ แต่ก็ด้วยวิธีและในเวลาของพระองค์นะครับ บางทีพระองค์ก็อาจจะใช้วิธีส่งโอกาสมา คุณก็ต้องขอสติปัญญาที่จะคว้าโอกาสนั้นให้ได้ และขอแรงบันดาลใจที่จะขยันขันแข็งกระตือรือร้นทำในสิ่งที่คุณพอทำได้ และมอบสิ่งที่คุณทำไม่ได้ให้พระองค์ช่วย แบบนี้คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความโลภมากนะครับ เพราะคุณขอต่อพระเจ้าด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้อง คุณก็จะได้รับแน่ตามที่ขอ โดยไม่ต้องถูกกิเลสแผดเผาใจ จนไปวางแผนใช้เล่ห์กลปลิ้นปล้อนโกหกหลอกลวงต่อใครๆนะครับ สาเหตุประการที่ 3 ที่ทำให้มนุษย์เราปลิ้นปล้อนโกหกหลอกลวงไม่ซื่อสัตย์ต่อคนอื่น มันก็เพราะเขาอยากจะรวยเร็วนะครับ อยากประสบความสำเร็จเร็วๆ จึงใช้วิธีลัดด้วยการหลอกลวงคนให้ได้ในสิ่งที่ตนต้องการอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่น ผมก็เคยเห็นเพื่อนนักธุรกิจบางคน ที่แอบปลอมแปลงเอกสารสร้าง statement ที่ไปหลอกกู้แบงค์นะครับ แล้วก็ผ่านด้วยนะครับ ได้เงินกู้ก้อนโตมาลงทุนขยายธุรกิจ แต่ว่าต่อมาไม่นานเขาก็เจ๊งนะครับ เพราะอะไร มันก็เพราะเขาไม่ได้มีแผนธุรกิจที่รอบคอบรัดกุม คือได้เงินมาง่ายๆ ก็ตัดสินใจลงทุนไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ในที่สุดเงินทุนที่กู้มามันก็หมดไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ธุรกิจก็ยังไม่ทันที่จะได้เจริญรุ่งเรืองทำเงินมากมาย พอที่จะใช้หนี้แบงก์กลับคืน แล้วก็โดนฟ้องล้มละลายไป คือตรงนี้มันก็สอดคล้องกับที่กษัตริย์โซโลมอนกล่าวไว้ในสุภาษิตบทนี้ในข้อ 3 ที่ว่าความสัตย์สุจริตจะนำทางคนเที่ยงธรรม แต่ความปลิ้นปล้อนจะทำให้คนไม่ซื่อสัตย์พลิกคว่ำ พี่น้องที่รักก็ยังมีอีกหลายสาเหตุนะครับที่ทำให้มนุษย์เราปลิ้นปล้อนหลอกลวงและไม่ซื่อสัตย์ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว พรุ่งนี้ผมจะมาแบ่งปันเรม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่ออีกนะครับ และวิธีที่เราจะไม่พ่ายแพ้การทดลองยั่วยุให้เราทำบาปของการปลิ้นปล้อนโกหกหลอกลวงไม่ซื่อสัตย์เพื่อเราก็จะได้เดินอยู่ในทางที่เที่ยงธรรมของพระเจ้า ให้สมกับการที่ได้รับการไถ่เป็นคนชอบธรรมแล้ว และเราก็จะได้รับการอวยพรจากพระองค์อย่างเต็มขนาดนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ้าง คุณได้รับสติปัญญาอะไร ที่พระองค์ได้บอกถึงต้นเหตุของการทำบาปแห่งการปิ้นป้อนโกหกหลอกลวงไม่ซื่อสัตย์ ผลลัพธ์เป็นอย่างไร และ คุณจะตอบสนองกับสถานการณ์ในชีวิตจริงของคุณอย่างไร ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมารับเรม่าที่เป็นสติปัญญาจากพระเจ้ากันต่อในสุภาษิตข้อถัดไป แล้วคุณก็จะมีกุญแจที่จะไขประตูพระพรจากสวรรค์ หลั่งไหลเข้ามาสู่คุณได้ ผ่านทางสติปัญญาของกษัตริย์โซโลมอนผู้มั่งคั่งและผ่านทาง เรม่าที่ได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าอวยพรครับ